ทีนี้เราก็จะกลับเข้าเมืองเพื่อจะเตรียมตัวลงทะเลนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านผอชุมชุมพลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรกิจตัวแทน ตัวแทนหมู่บ้านของอำเภอเมืองนะคะได้มาแชร์ความรู้แชร์แนวทางการบริหารจัดการของท่านว่าโรงเรียนอุตรกิจเนี่ยมีแนวทางการบริหารจัดการยังไงในการ จัดการเรียนรู้เชิงรุกแล้วก็จัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะให้มีผลสัมฤทธิ์ดังที่ปรากฏในวันนี้ขออนุญาตนำเรียนค่ะ
ท่าน วิทยากร ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับ คุณครู แล้วก็ผู้บริหาร ที่มาร่วมงาน symposium ในวันนี้ จริงๆแล้วที่ ผมได้ขึ้นมาเนี่ยเพราะ คัดเลือกในตัวแทนอำเภอ แต่ผู้ที่มาร่วมวันนี้ เก่งกว่าผมเยอะแยะผมได้ไปคุยคุยเกือบ เกือบหมดทุกบูธ หลายคนมีแนวแนวคิดดีๆมาก เพื่อนผมคนนายกตัวอย่างเนี่ยต้องมีการตลาดด้วย ท่านสุชาติ เล่าได้เป็นฉาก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 เล่าดีกว่าผมอีก แต่ผมเป็นแค่เพียงตัวแทนได้ขึ้นมาเล่าสะท้อนในนามของอำเภอผมอยากจะต่อจากท่านผอบุญยืนนะครับผอบุญยืนเนี่ยพูดถึงวเก้าวสิบววสิบเอ็ดผมพูดวเก้าของคุณครูและกันแล้วก็ของผู้บริหารววสิบนะครับวเก้าก็แค่ อันนี้ครับอันนี้วันนี้เป็น พี ดี เอฟ นะครับเป็น พี ดี เอฟ เป็นแรงบันดาลใจเพื่อประกอบ วี ที อาร์ วิดีโอ ที่จะส่งขอเลื่อนวิทยาฐานะ แค่นั้น คุณครูจะได้เลื่อนวิทยาฐานะก็แค่ส่งวิดีโอกับ วี ที เอ่อ พี ดี เอฟ จึงจะได้เลื่อนขอมีขอคงขอขอเลื่อน เนี่ยครับอันนี้อันนี้แต่เป็น พี ดี เอฟ นะไม่ใช่เป็นเป็นฟิวเจอร์เป็นโฟมเป็น เป็นแรงบันดาลใจอันนี้ที่พวกเราอยากจะทำไปส่งวันนี้นะครับเพราะในส่วนที่อยากจะ ขอเพิ่มเติมในส่วนของ การสอนแบบ Active Learning ก็คือแค่หลักเกณฑ์และวิธีการเลื่อนการมีขอคง วิทยาฐานะให้สูงขึ้น ก็มีแค่แปดข้อ ท่านวิทยากรมีอะไรบ้าง ผมจำไม่ได้
นึกว่าถามวิทยากรมีอะไรอีก <laughs> มีห้าด้านมีแปดข้อสองด้านนะคะ
อ่า
อ่าด้านที่หนึ่งห้าข้อแล้วก็ด้านที่สองเนี่ยสามข้อในแต่ละข้อจะมีห้าตัวชี้วัดนะคะแต่สารภาพว่าจำไม่ได้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นคะแนนที่ได้จะต้องได้ตามหลักเกณฑ์ ตามชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษหกสิบ หกห้า เจ็ดสิบ เจ็ดห้า แปดสิบอะไรก็แล้วแต่ ก็คือทำวิดีโอให้กรรมการดูวิธีการซักซ้อมความเข้าใจก็คือเรื่องบันทึกวิดีโอให้สอนแบบ Active Learning แต่ถ้าเราเลือกแบบ พี บี แอล ห้า สี่ ห้า Step ห้า อี อะไรแบบนี้อาจจะไม่ครบทั้งแปด แปดขั้นตอน อาจจะเลือกเอาไปอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ครบทั้ง ทั้งแปดขั้นตอนในการฝึกก่อนเพื่อให้ครบคะแนนได้ ตรงตามหลักเกณฑ์และขอมีและก็ขอเลื่อนในโอกาสต่อไป ผมว่าถ้าทุกโรงเรียนใช้หลักเกณฑ์นี้ก็คือเอาหลักเกณฑ์ของกกสมาใช้เพื่อให้คุณครูได้สอนแบบ Active Learning เพื่อพัฒนาเด็กพัฒนาครูในโอกาสต่อไป ผมว่าน่าจะน่าจะเป็นหนทางเดียวที่จะพัฒนาเด็กในให้ตรงตามสมรรถนะ หรือว่าตรงตาม ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดของน้องๆเขาเขาพูดมานะครับผมก็ขอฝากว่าหลักเกณฑ์และวิธีการของกกส ที่เขาวางเอาไว้น่าจะเป็นวิธีการที่ ที่ดีและก็เราจะได้ ไปตามหลักเกณฑ์แปดข้อนั้นในโอกาสต่อไปครับขอบคุณมากครับ
อ่านี่ของโรงเรียนอุตรกิจนะคะแสดงว่าท่านบริหารจัดการประสบความสำเร็จแล้วแหละและตอนนี้คุณครูของโรงเรียนอุตรกิจเนี่ยได้นำการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเข้าสู่ระบบการเลื่อนวิทยาฐานะในระบบ ดี พี เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะนั้นก็ท่านก็ให้หลักคิดว่าการจัดการเรียนรู้เนี่ยก็ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ใช้ในระบบ ดี พี เอ เพื่อจะได้ใช้ในการเลื่อนวิทยาฐานะด้วยนะคะ